เฮ้ยโหดอะ
เฮ้ย
ช้อนได้ด้วยอุ้ยได้ตัวเล็กเอาลองดู ไอตัวเป็นโลไม่ตักขึ้นมานะครับมาดูครับ อันนี้มีกระป๋องแล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณ5.5 ขีดนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูส่วนต่างเท่าไหร่ ถ้า 40,000 ตัว ตัวละ2 กิโลกรัม สมมุติเราเลี้ยงไปจนถึง2 กิโลกรัมเราจะมีทั้งหมดกี่กิโลกรัม
ถ้าเราเลี้ยงไปแล้ว2 กิโลกรัม
ประโยคสัญลักษณ์เป็นยังไง มี 40,000 ตัวตัวละ2 กิโลกรัมน้ำหนักทั้งหมดกี่กิโลกรัม โอ้โหขยันเหลือเกินนี่จะไปขายที่ไหนเนี่ย
เอาไปให้ปลาครับ
ให้ปลาโอ้โหตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
บึงบางเลนครับ
สวัสดี FC ก่อน
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเขาสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เราจะให้ปลาอะไรที่ไหน
ให้ปลาสวายที่บึงบางเลนครับ
ตอนนี้อย่างที่หลายๆคนทราบดีนะครับเราเลี้ยงปลาสวายแต่ว่าเนี่ยครับสิ่งที่เขากินครับตอนนี้เราเริ่มจะเลี้ยงไม่ไหวแล้ว เพิ่งจะรู้ว่าวันนี้นะครับว่าปลาสวายโอ้โหเป็นปลาที่มันกินโหดจริงๆถ้าไม่เจ๋งจริงก็
กินดุมาก
อย่าเลี้ยง <laughs> ตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปให้อาหารก่อนให้ FC ดูก่อนว่าตอนนี้ปลามันโหดขนาดไหน
ไป กินให้มันน้อยๆหน่อย
ทำไมอ่ะ <laughs> เลี้ยงไม่ไหวแล้วใช่ไหม
งบจะหมดแล้ว
งบจะหมดแล้ว <laughs> นี่ครับ FC วันหนึ่งถ้าตีเป็นเงินเนี่ยเขากินหลายพันบาทนะฮะนี่ขนาดยังไม่โตเท่าไหร่นะถ้าโตน่าจะต้องมีวันเป็นหมื่นนะครับ ก็เลยจะคลิปนี้นะครับเลยจะถาม FC นะครับว่า มีใครแบบวิ่งส่งอาหารพวกเศษอาหารไหม ตอนนี้เราสนใจพวกเศษอาหารแทนนะฮะขนมปังกินโหดจริง ถ้าเป็นเศษอาหารและอยู่ในจังหวัดนครปฐมหรือพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยฮะวิ่งส่งก็เสนอราคามาหน่อยนะครับ อย่างน้อยเอามาลดต้นทุนก็ยังดีนะตอนแรกเริ่มจากการให้อาหารเม็ด แล้วก็มาเป็นขนมปัง เสริมด้วยมูลสัตว์ต่างๆล่าสุดลองกากอะไรนะข้าวโพดหมักยีสต์นะครับ ก็ยังไม่เพียงพอครับตอนนี้สนใจเป็นเศษอาหารนะ ใครวิ่งเศษอาหารอยู่หรือว่ารู้จักอะไรเงี้ยในพื้นที่นครปฐมบางเลนนะครับก็เสนอราคามาหน่อยครับ ช่วยลดต้นทุนหน่อย <laughs> ไม่ไหวครับวันนี้ ชุกทุกวันนี้นี่ถ้าขนมปังเนี่ยวันหนึ่ง500 ถึง 800 โลครับ
พี่ตั้ม อยากเห็นปลาไหม
จะนี่ไงปลา
อยากเห็นไซส์ปลาไหม
อ๋อจะเอามาชั่ง
ใช่
จับได้เหรอ
เดี๋ยวช้อนให้ดู
ช้อนด้วย
ให้มันเข้าก่อน
เอาเดี๋ยวลองดูครับสุ่มเช็คไซส์ปลานะฮะ ทันเปล่า เฮ้ยโหดอะ
เอ้ย
ช้อนได้ด้วยอุ้ยได้ตัวเล็กเอาลองดู ไอตัวเป็นโลไม่ตักขึ้นมานะครับมาดูครับ อันนี้มีกระป๋องแล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณ5.5 ขีดนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูส่วนต่างเท่าไหร่ เฮ้ยจับปลาเป็นนะเนี่ย อันนี้อยู่ประมาณเกือบ9 ขีดลบ5.5 ขีด
ประมาณ3
3 ขีดครึ่งประมาณ3ตัวโล
ใช่
นะเลี้ยงมาประมาณเดือนกว่าได้3ตัวโลครับหมดขนมปังไปแสนกว่าบาทแล้ว <laughs> โอ้ย
<laughs>
นะครับ ก็ลองดูครับ FC ใครมีเศษอาหารหรือว่าอาหารปลาสวายลดต้นทุนนะฮะติดต่อมาหน่อย นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับขนมปังที่ปลาสวายกินนะฮะมีอะไรบ้างนะครับอันนี้
ช็อกโกแลต
เป็นขนมปังเขาเรียกขนมปังแพร เป็นรสช็อกโกแลตลองโยนไปซิมันกินไหม กินทุกอย่างแหละ <laughs> แล้วมีอะไรอีก
นี่เป็น
อันนี้
ลูกเกด
ลูกเกดนะ โอ้หลายอย่างหลายอย่าง หุยมีไส้
อันนี้ ใบเตย
ขนมปังไส้ อันนี้วานิลาป่ะครีม
อันนี้ ครีม อันนี้เป็นโดนัท
กินได้ไหมเนี่ยหอมป่ะ
นี่หอมเลย
ก็เป็นขนมปังที่คนกินนี่แหละครับแต่ว่าเขา
ใช่
หมดอายุ นะครับ
อันนี้ไม่รู้ว่าถั่วแดงหรือถั่วดำ
ถั่วดำ
ถั่วแดง
ไม่รู้เหมือนกัน ในนี้มีอยู่ประมาณ 40,000 ฮะ 40,000 ตัว ถ้า 40,000 ตัว ตัวละ2 กิโลกรัม สมมุติเราเลี้ยงไปจนถึง2 กิโลกรัมเราจะมีทั้งหมดกี่กิโลกรัม
ถ้าเราเลี้ยงไปแล้ว2 กิโลกรัม
ประโยคสัญลักษณ์เป็นยังไง มี 40,000 ตัวตัวละ2 กิโลกรัมน้ำหนักทั้งหมดกี่กิโลกรัม
50,000
50,000 มาจากไหน
50,000 กิโลกรัม
40,000 ตัว ตัวละ2 กิโลกรัม
ประมาณ 20,000 กิโลกรัม
<laughs> เอาดีๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เลี้ยงไม่ต้องถึง2
อ่ะ
กิโลกรัมแล้วเลี้ยงตัวละ1 กิโลกรัม 40,000 ตัว ทั้งหมดกี่กิโลกรัม
50,000 50,000
50,000 มาจากไหน รวมปลาทั้งหมดอ่ะเราเอาไปขายเนี่ยลากขายเนี่ย เราจะได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัม
หมื่นกิโลกรัม
หมื่นมันทำไมมันเหลือหมื่นวะ
เท่าไหร่อ่ะ
นี่เล่นมุกใช่ไหม
ไม่ได้เล่น
ไม่รู้จริงๆเหรอ
ไม่รู้จริงๆ
โอ้ยอ่ะสมมติปลามีทั้งหมด40ตัวตัวละ1กิโลกรัมมีทั้งหมดกี่กิโลกรัม
อ่ะ ให้50ถูกปะ
โอ้ยขอโทษเดี๋ยววันหลังจะไม่ถามอีกแล้ว อ่ะแล้ว ในบรรดาการเรียนเนี่ยเราชอบวิชาอะไรมากที่สุดเลย
พละศึกษา
พละศึกษา ประเทศใดเป็นผู้คิดค้นกีฬาฟุตบอล เป็นประเทศแรก ตอบมา
แอฟริกาเหนือใต้
แอฟริกาเหนือใต้นะฮะแอฟริกาเหนือใต้เนี่ยก็คือเป็นประเทศเดียวกันไหม
เดียวกันครับ
อ๋อเขาเรียกว่าแอฟริกาเหนือใต้อยู่ในทวีปอะไร
ใช่ เอเชียเอเชียเอเชีย
เอเชีย ไอ้นี่มันไปเรื่อยนะ เกรดเฉลี่ยล่าสุดของเราเท่าไหร่
หนึ่ง เกรดหนึ่ง
เกรดหนึ่ง
ใช่
อ๋อแล้วพละศึกษาได้เกรดอะไร
เกรดหนึ่ง
เฮ้ยไหนบอกชอบ
ก็ไม่ได้เรียน
<laughs> เอา ถ้ามีวิชาเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งคิดว่าเรา ทำได้ไหม
ได้
วิชาแต่งรถซ่อมรถคิดว่าทำได้ไหม
พอได้ครับ
พอได้นะ โอ้โห นี่ล่าสุดครับรถ ATV มีปัญหานะฮะให้เปาช่วยดูนะครับดูได้หมดเลยนะคือเอาจริงๆบางครั้งมันก็แต่ละคนเนี่ยจะมีความชอบไม่เหมือนกันนะครับ นี่เราชอบเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งมากเลยใช่ไหม คือจะบอกว่าเปาเนี่ยเป็นคนที่แบบโอ้โหถ้าแบบให้ช่วยให้อาหารปลาอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหมันตกใจอะไรเนี่ย เปาสมมติมีนายทุน บอกเปาเนี่ยมีเงินให้ล้านหนึ่ง เอาไป ลงทุนเราจะเอาไปทำอะไรดี
ลงทุนเรื่องกุ้งครับ
อ้าวไม่เลี้ยงสวายแบบนี้เหรอ
ผมเห็นพี่เลี้ยงแล้วไม่ไหว
ไม่ไหว
อาหารเยอะเกิน
หมายถึงว่าให้อาหารทุกวันเหนื่อย สรุปแล้วมีเงินถ้ามีเงินล้านหนึ่งจะไปทำอะไรนะ
ลงเรื่องกุ้งครับ
กุ้ง ถ้าเลี้ยงกุ้งแล้วไม่สำเร็จอ่ะ
ก็ปูกับปลาครับ
ปูกับปลาด้วย
ใช่ครับ
ถ้าปูกับปลามันไม่ได้อ่ะ
ก็ไม่ต้องเลี้ยงกันเลยครับ
เอา ไอเราก็นึกว่าจะไปน้ำเต้า ไม่รู้เรื่องใช่ไหม โอเคโอเคยังดียังดี เปา
ครับ
ลองช้อนอีกสักทีดิช้อนตัวใหญ่ให้พี่ดูหน่อยดิ
ได้ได้ได้
เมื่อกี้ลงมาชั่งได้3 ขีดน้ำตาจะไหลมีโอกาสขาดทุนสูงเลยครับ ปลาสวายแถวบ้าน FC นี่กิโลละกี่บาทครับ อันนี้ในมุมของเกษตรกรเนี่ยเวลาจับมาเนี่ยก็น่าจะขายได้ประมาณสัก20 บาทนะฮะ แต่ แถวบ้าน FC อาจจะมากกว่านี้นะฮะเพราะว่ามันก็มีค่าดำเนินการต่างๆ โอ้โหมันกระโดดออกโคตรฉลาดเลย <laughs> เอาใหม่เปล่าโอ้ยระแวงจัด รอแป๊บนึง อันนี้ทำอะไร ทำมันเหยื่อชิ้นเล็กๆมันจะได้เข้ามาลุมช้อนง่ายหน่อย เปรียบเสมือนรำนะฮะ เหยื่อละเอียดละเอียด ปลาจะเข้าไวกว่าฟุ้งๆมาแล้วโอเคตัวเล็กเหมือนเดิม
ตัวใหญ่พี่
อ่ะใหญ่ขึ้นหน่อย
ตัวใหญ่พี่
ตัวนี้อ้วนอ่ะหยิบมาทีละตัวระวังมันทิ่มกัน อันนี้ชั่งลงไป อันนี้ประมาณโลครึ่งเฮ้ยตัวนี้5 ขีดแล้วนะ เอาปล่อยไป นี่ตัวใหญ่ๆก็มี อีกตัวนึง
ตัวนี้อ้วน นึกว่าหมู
ขนมปังในท้องมันก็ขีดกว่าแล้วมั้งเนี่ย แต่นี้คือเขาจับจนชินละ นี่ตัวนี้โอ้โหหัก โล2หัก5 ขีดครึ่ง
6 ขีดปะ
6 ขีดครึ่งเอ้า ค่อยนอนหลับหน่อย แม่นึกว่าจะมีแต่ตัว3 ขีด นะครับอันนี้ก็ วันนี้อาจจะไม่ได้ตกปลาวันนี้เป็นเด็กเลี้ยงปลาไปก่อน
ใช่ครับ ใช่
นะครับก็ ไม่รู้จะไปหมายไหนเหมือนกันวันนี้ก็เลยชวนน้องเปามาให้อาหารปลานะครับซึ่งเขาชื่นชอบอยู่แล้ว นะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเนี่ยโอ้โหถนัดเห็นว่าอยู่บ้านนี่พ่อบอกให้ไปช่วยให้อาหารปลาหน่อยก็ไป
ใช่ครับ
ให้อาหารกุ้งใช่ไหม
ใช่วันอาหาร
ที่บ้านก็เลี้ยงกุ้งหว่านอาหารอย่างเงี้ยหว่านแร่ธาตุใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้อะไรนะต้องโรยเกลือไหม
โรยครับ
อ่ะกุ้งอบเนยโรยเกลือพูดดิ
ต้องใส่ กุ้งอบเนยโรยเกลือ
โรยเกลือ
กุ้งอบเนยโรยเกลือ
อ่ะปลาสวาย
ปลาสวาย
ปลาสวายสวีสวัสดเอาสวิงมาช้อนปลาสวาย
ปลาสวายสวีทสวัสดเอาสวิงมาซ้อนปลาสวัสด
<laughs> โอเคก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
ครับผม
ไปก่อนแล้วครับสวัสดีคร
บ๊ายับายบ๊ายบาย
บ อย่าลืมนะครับใครส่งเศษอาหารนะครับเศษอาหารจากโรงเรียนจากวัดจากเรือนจำจากโรงพยาบาลอะไรเงี้ยฮะที่แบบวิ่งอยู่ในโซนนครปฐมนะครับติดต่อมาหน่อยนะฮะพอดีเราสนใจนะครับถ้าราคาโอเคเนี่ยใช้จำนวนมากเลยครับ เพราะเราไม่ได้มีแค่บ่อเดียวเรามีอีกเยอะเลยครับ เลี้ยงขนมปังไม่ไหว